มาดิสัตว์
ไอ้ถ้วยฟูไอ้สัตว์มึงเอาเหรอหึ
หืมหืมสัตว์มาดิ มาดิ
เราเอาใครมาเนี่ยรู้ไหม
เอามาดิมึงเอามาดิ มึงจะหนีเข้า safe zone ทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยกระจอก มึงเป็นเหี้ยมึงไม่พูดวะถามจริงสัตว์ถามตายนะ
คุณหนูใจเย็นก่อนนะครับคุณหนู คุณหนู คุณหนูใจเย็นก่อนนะครับคุณหนู อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ถามก่อนคุณคุณหนูคุณหนูยังอยู่ในแก๊งนะครับผมมีเรื่องจะจะต้องคุยด้วย
ไอ้มึงเหลืออะไรเนี่ย มึงใครเนี่ย
อ่าอันอันนี้คุณหนูครับ
อันนี้คือผมต้องทำไงเนี่ย
คุยอะ
หรือเปล่าเขาทำอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามคุยให้ผมพยายามคุยให้อยู่ครับสักครู่นะครับ
<laughs>
โรงพยาบาลเลยคะ
คือเขาคือใครครับเนี่ย
อืม เขาไม่ไม่ค่อยอยากจะบอกครับว่าเป็นใครแต่คือเอาเอาง่ายคือเขาคือคุณหนูครับ
ไอ้ผมผมขอโทษแล้วอะแล้วเขาต้องการอะไรอะ
แหมมึงด่ากูขนาดนี้มึงบอก
เขา
เขา
ขอโทษ
ลงรถ
เขา
แล้วไอ้สัตว์
แล้วก็ควักไม้มาตีผมเลยอะ
นั่น มันต้องมีสักคันแล้วที่เป็นของกูอะ นี่แหละคันของกู ไปแล้วไปแล้วจ้า
โอ้ รถไกล
ไม่รู้ ไม่รู้
ใจเย็นครับเดี๋ยวผมคุยกับคุณหนูให้ใจเย็นครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวผมคุยกับคุณหนูไม่ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
จะได้อะไรอะ
ใจเย็นครับ
เอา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 ไอ้เหี้ยไม่ไหวกูหรอก
ไอ้สัส
คุณหนูแจ็คแจ็คกี้เก้าอาโอนาว
กูโดนกูดักตีไอ้สัตว์มา มา คุยละ
อุ๊ยไอ้เหี้ย
คุยเลยอ่ะ
ทำครับ
คุยอ่ะ คุยอ่ะสัตว์ คุยเลยอ่ะ คุยละ คุยอ่ะมา
อีกระจอก
กูตาย อ้า
โง่นะมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหลือนไอ้สัตว์
ใครเนี่ยลุงสรุปใครเนี่ย
เหี้ยสังคังไอ้สัตว์
ดื้อ ต้องโดนไม้เรียว
ไอ้ถ้วยฟู
ขออนุญาตเอาศพนะคะ
มึงด่ากูเสียเลยเนี่ย
หายสัตว์
ได้ได้ศพแล้ว
เดียวไม่เอา เหี้ย
นี่ชุบใช่ไหมครับ ยังไม่ชุบใช่ไหม
ใช่ใช่
หนึ่งปีแล้ว
หนาวมีครับหนาวมี
อันนี้อันนี้ให้หมอ
ไม่ได้ชุบเขาหรอหรือว่าไง
ไม่ที่โดนแบล็คลิสต์อ่ะ
เอ่อเดี๋ยวรอพี่บูมสักครู่นะครับ
สักครู่ครับสักครู่อย่าเพิ่งชุบครับสักครู่
ได้ครับ
ครับคุณหมอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมห่อคุณหนูไปก็ได้ครับ ใครมีเปย์ไหมขอเปย์หน่อยได้ไหมครับ
มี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 เดี๋ยวฮะเดี๋ยวขอ
ได้ครับได้ให้หมอ
วาง วางเลย
โอเคครับ
ดาวดาวขอที่ชุบอันหนึ่งดิ
ครับพี่บูมเรียกอะไรครับ
สิบหกสิบหก
สวย
หลบหน่อยจ้า
ชุบไปได้เลย
เอออ๋อปลาทูหายไป
ดีซีมาคุยผมหน่อยดิมันคือใครอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมอธิบาย
อ่าครับ
ขอตอนนี้ขออนุญาตสักครู่ เปิดเปิดรถให้หน่อยเปิดรถให้หน่อย
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูเติมกาชาก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยของกูไม่มีเฉยเดี๋ยวกูจะมาใช้ดีทีซีเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูเติมกาชาแป๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเจอกู
ครับพี่ชายสุดหล่อครับขยับไว้หน่อยก่อนเลยครับ
กูเติมกาชาแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอกูเดี๋ยวเจอกูมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้จักปีไม่รู้จักคุยอะพ่อส่งให้มาเรียนที่นี่เสือกมาลำเดี๋ยวกูอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันน้อยเฮียเดี๋ยวเจอกูน้อยโคตรหาปั่นไอ้เฮียเอ็นวีตอนแรกแม่งก็ไม่หัวร้อนแม่งหัวมาด่าผมเฉยเลยไอ้สัตว์โอเคคุยได้ละมา
คุณคุณหนูต้องการอะไรครับ
ผมต้องการคุยกับโจทย์ผมเฉยๆครับไม่มีอะไรผมต้องการเคลียร์ปัญหา
คนคนไหนเอ่ยคนไหนครับ
เมื่อกี้แหละครับผมมีผมต้องการกาแฟกับสเปรย์มีไหม
โอเค มีมีมี
ขอหน่อยครับ
มีมีมี
โอเค
อ่าสเปรย์เต็มอ่ะ
เอากาแฟก็ได้ครับ ขอบคุณครับผม
คุณหนูต้องการเคลียร์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจัดการไปเลยครับพวกเคลียร์เนี่ย
อ่าอ่างั้นผมไปแล้วก็อันนี้อันนี้ยังยังอยู่ในแก๊งเหรอครับ มีเรื่องต้องแจ้งด้วยนิดนึง
เรื่องอะไรครับ
อ่าคือ น่าจะตอนหลังจบสงครามใหญ่มั้งครับ มีแก๊ง แซด เค ที่จะขออนุญาตใส่ใส่ชุดสีดำอะครับผม
อ่าครับ
อ่า ตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาอยากลองพิสูจน์ให้ทาง เจ เค เห็นแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขอเคลียร์เรื่องโรงพยาบาลก่อนครับเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนแต่ให้เขาใส่ไปเลยก็ได้ครับเพราะผมไม่ได้ใส่อยู่แล้วที่นี่
โอเค อ๋อ งั้นผมไปทางบอก
เจอรุ่นใหญ่หน่อยแจ็คกี้เก้าแจ็คกี้
บอกทางแซด เค เลยนะครับ
เชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่ง
ว่าให้ใส่สีดำ
ใส่ไว้ครับใส่ไว้แต่ก็ระวังหลุดครับระวังสุดหลุด
เชียร์หนึ่ง เชียร์หนึ่ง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 
โอเค ก็คืองั้นก็ง่ายๆคือตอนนี้ให้ให้ใส่แต่ถ้าเกิดมีโอกาสคือจะไปชิงใหม่ประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวผมติดต่อ แซด เค ให้
ได้
งั้นตรงนี้ผมส่งคุณดูเสร็จผม
ได้เลยครับ
ผม โอเค
มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ฮะไอเด็กเหี้ยมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงอะฮะไหนไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากครับ เอ้าพี่ เอ้าใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยหนึ่งจุดศูนย์มึงฮาเลยวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหนึ่งจุดศูนย์มึงฮามึงฮาเกินไอ้เหี้ยแต่ละองค์คุยเอ้ยชีวิต แต่ละตัวไอ้สัตว์